สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าปุ้มพามาชิมร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยวปลานะคะ อยู่แถวท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ร้านนี้จะมีจุดเด่นก็คือเขาจะให้น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวนะคะ มากับทุกเมนูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำหรือว่าจะเป็นลูกชิ้นลวกจิ้มนะคะ ตอนที่ป้าปุ้มมาทานแรกๆนี่ก็แปลกใจนะอุ๊ยเขาให้เสิร์ฟมาผิดหรือเปล่านะ อะไรอย่างนี้น้ำจิ้ม นึกว่ากินแต่กับพวกลวกจิ้มนะ แต่ไม่ใช่นะคะ มากับทุกเมนูจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสั่งก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กต้มยำบะหมี่ต้มยำหรือเย็นตาโฟเส้นใหญ่นี่ก็คือต้องมีต้องมีน้ำจิ้มตัวนี้อยู่ด้วยนะคะ รสชาติอร่อยมากๆค่ะ เส้นเหนียวนุ่มนะคะ ไม่มีอืดนะคะป้าปุ้มมาทานประจำเลยค่ะ เวลาหิวๆนึกอะไรไม่ออกก็จะมาร้านนี้นะคะ คนแถวท่ามะกานี่น่าจะรู้จักร้านนี้เป็นอย่างดีนะคะ ลูกค้าเยอะเหมือนเคยค่ะ ลองแวะมาชิมดูนะคะ แต่อันนี้ต้องขึ้นอยู่กับรสชาติของแต่ละคนนะ บางคนบอกอร่อย บางคนออกอาจจะบอกไม่อร่อยนะ ไม่ถูกปากนะ แล้วแต่รสชาตินะ แต่ป้าปุ้มมาบ่อย confirm สวัสดีค่ะ